ตัวอย่าง gameplay Battlefield สองพันสี่สิบสอง ปล่อยมาแล้วเรียบร้อย เป็นไงครับ ได้เห็นกันหรือยัง บอกเลยว่าอลังการงานสร้างดูวุ่นวายเละตุ้มเป๊ะมั่วไปหมดเลยฮะ ไม่รู้อะไรต่อมีอะไร แล้ววันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า gameplay นี้เราได้เห็นอะไรบ้างครับผม อย่างแรกเลยครับ เราเห็นชัดเลยว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันดูทันสมัยขึ้นเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องบิน รถถัง อุปกรณ์ที่ใช้ในการต่อสู้ของทหารมันดูว้าวขึ้นมากๆ อย่างฉากที่ class Assault เนี่ยใช้ปืนตะขอเกี่ยวยิงและเหนี่ยวตัวเองขึ้นไปบนเครนเพื่อที่จะไปสังหาร sniper ที่ซุ่มอยู่เนี่ยมันทำให้เรารู้เลยว่า class Assault อ่ะสามารถไปได้หลายที่มากๆ ที่แบบสังขารตัวเองจะไปถึงนะ แล้วในฉากเดียวกันครับ เราได้เห็นจังหวะ takedown ของเพื่อนด้วย ในภาคนี้จังหวะ takedown ไม่ได้เป็นมุมมอง First Person เหมือนเมื่อก่อนนะครับ มันจะกลายเป็น Third Person ทันทีเมื่อเรา takedown ได้ เสียดายที่ภาพประกอบผมไม่มี แต่ก็ลองจินตนาการดูแล้วกันนะครับว่าเราไปจ้วงเขาอะเกมจะสลับฉากมาเป็นฉาก Third Person จังหวะแทงเลยนะ เท่มากๆ บอกได้แค่นี้แหละ แล้วก็อีกฉากหนึ่งคือเป็นฉากใช้อุปกรณ์พิเศษของ class support ฮะ ในฉากเนี้ยเราเห็นรายละเอียดแค่แวบเดียวเอง ไม่รู้ว่าเขาจะกักไว้ทำไม แต่ผมเนี่ยผู้ได้รับข้อมูลมาจากการเข้าร่วมงาน อี เอ ผมอยากจะบอกเลยว่าฉากนี้ครับ class support ใช้ปืนพิเศษของตัวเองที่มีชื่อว่า เอส ยี่สิบเอ็ด Silent ยิงใส่เพื่อนที่นอนอยู่ข้างหน้าครับทำให้เพื่อนเนี่ยฟื้นคืนจากความตาย มันถึงได้ใส่กระสุนแบบนั้นแหละฮะ <laughs> แต่เกมไม่เห็นแค่แวบเดียวเองอ่ะอย่างกักเลยแต่ผมก็รู้ฮะอ่าจริงๆมันก็มี footage ส่วนนี้อยู่นะ แต่ผมไม่สามารถเผยแพร่ได้นะครับ น่าเสียดายมากเลย เดี๋ยวก็คงได้เห็นกันเร็วๆนี้แหละมั้งที่เกมคงจะเอามาเสนอให้ดูนะครับแล้วก็เรื่องของพาหนะโดยเฉพาะอากาศยานเนี่ยในจังหวะที่อยู่ในด่าน Overguard ช็อตเดียวเราเห็นอากาศยานทั้งสี่เลยฮะคาดว่าคงจะเป็นสี่ลำหลักที่เราจะได้เจอใน Battlefield ภาคนี้ ลำแรกเลยก็จะเป็นที่ตัวละครเราเนี่ยกำลังนั่งอยู่ Little Bird นะครับเป็นเฮลิคอปเตอร์เล็ก ทางซ้ายมือเนี่ยเป็นเครื่องบินขนส่งใหญ่เลย ชื่อว่า M เอ่อ เอ็ม วี สามสิบแปด Condor มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ และทางซ้ายมืออีกสองลำก็จะเป็นเครื่องบินเจ็ตกับเฮลิคอปเตอร์จู่โจม คาดว่าเครื่องบินสี่รูปแบบนี้เราจะได้เห็นบ่อยๆใน Battlefield ภาคนี้นะครับใครที่เคยขับเครื่องบินในภาคสามภาคสี่มาก่อนเนี่ยผมว่าคงจะไม่ยากอะไรถ้าจะมาขับในภาคนี้ เห็นว่าภาคนี้เนี่ยการขับเครื่องบินนั้นน่าจะปรับให้ง่ายขึ้นด้วยนะครับเพื่อให้ player เนี่ยเข้าถึงมันได้ง่าย ไม่เหมือนภาคห้านี่โอ้โหควงเมาส์กดมั่วไปหมดเลยเครื่องบินยังตีลังกาอยู่ได้ และยิ่งไอ้เจ้าเครื่อง Condor เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะครับเพราะว่าภาคนี้เนี่ยมันแผนที่กว้างและใหญ่เครื่องบินขนส่งคนเนี่ยจึงเป็นสิ่งจำเป็นครับแน่นอนเครื่อง Condor หนีไม่พ้นยิ่งจำเป็นยิ่งสำคัญแบบนี้ก็ยิ่งตกเป็นเป้าและเป้าใหญ่ด้วยบรรจุคนหลายคนยิงจรวดสักนัดเนี่ยโอ้โหได้หลายคิวเลยถ้าใครคิดจะขับไปส่งเพื่อนแล้วก็ขอเตือนให้ระวังกันละกัน จบอากาศยานไปแล้วต่อมารถถังยานเกราะหน่อยก็แล้วกันในภาคนี้ครับเราสามารถเรียกรถถังมาลงตรงจุดไหนก็ได้ของแผนที่นี่คือฟีเจอร์เด็ดเลยภาคก่อนๆเนี่ยเราเอารถถังออกมาจากฐานใช่ไหมมันเหนื่อยมากกว่าจะมาถึงแนวหน้าก็โอ้สงครามไปถึงไหนตัวไหนแล้วพวกคุณเอ้ยแต่ในภาคนี้ถ้าเรารบอยู่จุดไหนแล้วกำลังเสียเปรียบอยู่ถ้าสามารถเรียกยานเกราะมาลงได้เราอาจพลิกมาได้เปรียบก็ได้นะครับและในตัวอย่างเราเห็นชัดเลยว่า เอ็ม วัน เอ ไฟว์ เป็นตัวชูโรงของอเมริกาเลยแต่ของรัสเซียเนี่ยเราไม่เห็นแฮะว่าคืออะไรจริงๆก็เห็นนะครับมันเห็นแค่สองวิอ่ะแต่เป็นสองวิที่ระบุไม่ได้ว่าคืออะไรเพราะออกมามันก็พังเลยถูกยิงนะ มาต่อกันที่ทหารราบหรือ Specialist กันหน่อยละกันนะครับว่ามีใครยังไงบ้างนะตอนนี้สามารถเล่นได้สี่ Specialist สี่คลาสซึ่งก็จะประกอบไปด้วยคนแรกวิกัสแคสเปอร์แวนเดเล่คนที่สอง class support มาเรียฟาลค์คนที่สาม class Assault เว็บสเตอร์แมคไค คนที่สี่ class Engineer เปียวเตบอริสกุดคอฟสกี้นี่ก็จะเป็นสี่ class สี่ Specialist หลักเมื่อเกมเปิดเนี่ยเราได้เล่นพวกเขาอย่างแน่นอนผมทำคลิปของพวกเขาแต่ละคนเอาไว้แล้วเมื่อคลิปก่อนหน้านี้ว่ามีที่มาที่ไปยังไงมีความสามารถพิเศษอะไรนะครับทำเอาไว้แล้วลองไปย้อนดูได้นะแล้วก็ใน gameplay เนี่ยเราเห็นชื่อใหม่ปรากฏขึ้นมาครับทางขวามือล่างจะมีชื่อของ Specialist บอกอยู่คนแรกคือเดลต้าเจ้าเดลต้าความสามารถพิเศษไม่รู้แต่อาวุธพิเศษเนี่ยเหมือนจะเป็นโล่นะครับเพราะว่าเวลาชื่อมันโผล่มาเนี่ยช่องที่สามฮะต่อจากปืนพกจะเป็นเหมือนรูปโล่อะแล้วในฉาก gameplay มีโผล่มาแวบหนึ่งคือเดินกลางโล่นำให้เพื่อนเป็นสายแท้งอะนี่อาจจะเป็นเดลต้าถือโล่ก็ได้นะครับแต่ก็เป็นการคาดเดาแต่ไอ้ซันแดนเนี่ยไม่รู้จริงๆว่าความสามารถพิเศษอะไรแล้วก็ของพิเศษเนี่ยคืออะไรนะครับก็ต้องรอติดตามแล้วกันนะอย่างต่อมาครับแต่ละคลาสเนี่ยสามารถใช้อาวุธได้หลากหลายประเภทมากขึ้นไม่จำเป็นจะต้อง class support อยู่กับปืน เอส เอ็ม จี เสมอไป class Assault อยู่กับปืน Assault Rifle ไม่จำเป็นเลยครับในภาคนี้เราอยากใช้อะไรก็ใช้เลยเต็มที่ตามสบายไม่มีข้อจำกัดอีกต่อไปแล้วเห็นได้จากแม็กคายที่เป็น class Assault หยิบปืนของ class Recon Sniper มาใช้ได้นะฮะนั่นแหละคือตัวยืนยันเลยและในตัวอย่าง gameplay เนี่ยยังโชว์เรื่องของระบบ Plus System ที่สามารถปรับแต่งปืนได้กลางสมรภูมิอยากจัดปืนแบบไหนอยากแต่งปืนแบบไหนก็สามารถปรับแต่งได้ตามใจชอบเลยฮะเอาที่สะดวกเลยแล้วใน gameplay นี้เราเห็นอะไรอีกในฉากนี้ครับตัวละครที่มีชื่อว่าซิกิเนี่ยเป็นคนใน squad เราซึ่งเลือดลดอยู่นะครับอยู่ตรงหน้าเรานี่เองเราเห็นเลือดพี่แกลดเนี่ยจากหน้าจอหลักไม่พอนะยังเห็นทางข้างแผนที่ทางซ้ายมือล่างอีกด้วยครับว่าพี่แกเนี่ยกำลังบาดเจ็บอยู่ซึ่งฟังก์ชันเนี้ยดีมากๆเลยมันทำให้คนที่เล่น class support เนี่ยสามารถช่วยเพื่อนได้อย่างทันท่วงทีฮะจัดว่าเด็ดเลยและก็ต่อเนื่องเลยครับฉากบนยอดตึกนี้โดนฮอไล่ยิงมาจนต้องหนีเอาตัวรอดโดดจากยอดตึกปั๊บกาง wingsuit โป๊ะป้าบเขาให้ โดดไปไหนไม่โดด โดดเข้าหาทอร์นาโดซะงั้นโอ้พระเจ้า ในทอร์นาโดเนี่ยมันมีแรงเหวี่ยงกับแรงดูดอยู่ทำให้เราเสียการควบคุมไปประมาณหนึ่งเราจะไม่ตายเพราะแรงเหวี่ยงกับแรงดูด แต่เราเนี่ยจะตายเพราะแรงกระแทกฮะ เพราะในทอร์นาโดเนี่ยมันมีสิ่งของหมุนวนกระแทกอัดใส่เราอยู่ไงล่ะ ไม่พอฮะ interface เราเนี่ยยังรวนด้วยเมื่ออยู่ใกล้ทอร์นาโดนะครับ ดังนั้นต้องระวังให้ดี เป็นไปได้ก็หาที่หลบเถอะ และจากตัวอย่าง gameplay เนี่ยเหมือนโชว์การเล่นโหมด Conquest เป็นหลักครับ ดูจากทางแผนที่ซ้ายมือจะปรากฏจุด A ถึง E อยู่ รอให้เราเนี่ยเข้าไปยึดครองพื้นที่ฮะ และการยึดพื้นที่ภาคเนี้ยแตกต่างจากภาคก่อนๆอย่างสิ้นเชิงนะครับ สมมุติเราอยากยึดจุด A ก็ต้องไปยึด เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ก่อนถึงจะสามารถควบรวมจุด A ได้เป็นจุดเดียวฮะ เออ นี่แหละ มันทำให้เกมเนี่ยดูหลากหลายขึ้นนะ ก็ประมาณนี้เลยครับ gameplay ที่ผมเห็นกับข้อมูลที่ผมมีเอามาตีความให้ก็จะได้ประมาณนี้ แน่นอนครับว่ามีข้อมูลที่เปิดเผยไม่ได้กับเปิดเผยได้นะฮะ อะไรที่ยังไม่ได้เนี่ยก็อุบไว้ก่อนละกันนะครับผม แล้วก็เรื่องของแฮกเกอร์ครับ หลายคนน่าจะอยากรู้ว่าภาคนี้มันสามารถป้องกันแฮกเกอร์ได้ไหม กันได้หรือเปล่า ภาคก่อนๆยังไม่สามารถกันได้เลยแล้วภาคนี้จะรอดเหรอ จริงๆในวันงานเนี่ยมีคนถามคำถามนี้นะครับว่ามีระบบอะไรมาป้องกันแฮกไหมครับ คือทีมงานเขาตอบเพียงแค่ว่า เออเรามีระบบป้องกันแฮกตัวใหม่นะครับ แต่เราไม่ขอระบุมากกว่านี้แล้วกันนะ เดี๋ยวแฮกเนี่ยมันจะเจาะระบบเราได้นะครับ <laughs> เขาบอกมาแบบนี้ก็ไม่อยากจะระบุอะไรมากไงเพื่อป้องกันไว้นะครับผมเป็นประมาณนี้ในการสำหรับป้องกันการโกงนะครับ ไม่รู้ว่าจะมั่นใจได้หรือเปล่าเนี่ยก็ต้องรอลุ้นต่อไปแล้วกันนะครับ ขอให้ไม่มีก็แล้วกันนะ แต่ถ้ามันมีมาเนี่ยเราก็หนีดิฮะ รออะไร <laughs> ใช่ไหม จะอยู่ให้มันยิงหัวทำไมล่ะ เราก็ไปยิงกับ เอ ไอ แทนครับผม แล้วก็การยิงกับ เอ ไอ เนี่ยมันเจ๋งอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเราสามารถเล่นเป็นอะไรก็ได้ที่เราอยากเล่น เครื่องบินรถถังยานเกราะอะไรก็แล้วแต่เลยฮะ ไม่มีใครเนี่ยแย่งเราแน่นอน <laughs> อันนี้เรื่องจริงครับผม แล้วก็ในการยิงกับ เอ ไอ เนี่ยเราสามารถชวนเพื่อนมาเล่นกับเราได้นะฮะ เออบอกเฮ้ยเพื่อนช่วยหน่อยวะมายิงเป็นเพื่อนกูหน่อยเว้ยเฮ้ยประมาณนี้ อยู่ในโหมดออนไลน์ multiplayer เนี่ยโดนคนไล่ยิงไม่พอโดนแฮกกระทืบอีก โอ้โหแบบนี้ <laughs> มายิง เอ ไอ เป็นเพื่อนกูหน่อย <laughs> ขอร้องสร้างเนื้อเรื่องเป็นของตัวเองเอาซะเลยนะครับผม โอเคก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเอ่อเจาะลึกตัวอย่าง gameplay แรกของเกมในวันนี้นะฮะเดี๋ยวคราวหน้าเราจะได้เห็นอะไรจากทาง สองศูนย์สี่สอง อีกก็ค่อยมานั่งวิเคราะห์แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้หากผิดหากพลาดตรงไหนก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ หากใครอยากจะเสริมเติมแต่งข้อมูลอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนะฮะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ไปแล้วครับผม